ก็ต้องเอียงมากมายนะครับ
ครับ
บอดอย่างเดียว
ครับผม อือหือ
เอียงอ่ะ
อุ้ยสวย อุ้ยสวย จิกผม
เอาเบสก่อนเอาเบสก่อนนะ แป๊บนึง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 รอแป๊บเดียว ขายบัตรพูดคุยกันเชิญชวนซื้อบัตรตอนนี้บัตรซูม239นะเดี๋ยวพี่จะปักหมุดแล้วพี่จะปักหมุดทีเดียวพร้อมกันเลยคือมีทั้งลิงก์บัตรธรรมดาและลิงก์บัตรซูมเนาะโอเคให้เขาเลือกเอาเลย บัตรซูมข้อดี